พี่น้อง ตำป่ายั่วๆจ้ะมื้อนี้ จ้ำข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ปิ้งตับไก่พี่น้อง เอาแม่หมาน โอ้ย ซอยเอ็น
นี่
เอ็นแก้ว ยั่วๆพี่น้อง ขนมจีน
ทางโรงพยาบาลเขาก็ตำแซ่บนะ มันปลาแดกก็แซ่บไหม
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ ผักบุ้ง มายายหมาน มา มา มา
เฮ้ย มันแต่อันข้าวปุ้นแท้
มันตำรวมฮะ อื้อหือ ก็บ่หลายดอก ตำป่า
บ่หลาย เขาก็ใส่น้ำตาลคือกันตัวนี้
ถั่วพู แซ่บหลายพี่น้อง ผักบุ้งสดๆ จากสวนเฮาเอง เทิงหน่อไม้ เทิงหมูยอ แซ่บครับ
มาครับผมก็หน่อยหน่อยเห็นไหมเบิ่งหน่อย
มีถั่วพูมันด้วยพี่น้อง
ซื้อแบบนี้ก็ได้
บ่ เก็บอยู่เฮือน
บ่
แซ่บๆ มายายหมาน มันกินออกกล่อง หัวหอยพี่น้อง
ไฟมันสิหมดเบิดแล้วบ่ มันเปื่อยบ่คักนี่ มันเอาบ่ได้
ยายหมานกำลังหั่นเนื้อ
ผักอันนี้เขาก็ใส่ตัวนี้ ใช่
ข้าวเหนียวคุย คำใหญ่ๆ พี่น้อง เอามาเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อ ซดให้เบิ่งจักบาทก่อน
ซดเด้ กินได้นั่น
ผักบุ้งจ้า เจ๊ไว้นะ